มาต่อกันเลยครับสำหรับ อี พี ที่ห้านะครับสายฟันนะครับผม ก็กดยานะครับแล้วก็ดูภารกิจ เมื่อกี้ฆ่าหนูใช่ไหม ก็ ทีนี้ก็ส่ง ส่งภารกิจได้เลยนะครับหนูสีน้ำเงิน เจสสิก้านะครับ <coughs> ทีนี้ต่อมาแล้วก็วิ่งได้เลยครับวิ่งได้เลย นะครับวิ่งไปขายของนะครับขายของ ขายมีอะไรขายให้หมดนะครับ ของที่เราไม่ได้ใช้เราไม่ต้องเอาติดไว้ขายให้หมดจะได้มีเงินไวๆนะครับแล้วก็วิ่งทำภารกิจหลักและภารกิจรองที่เวลาเราเดินแล้วมันผ่านอย่างเงี้ยครับเราก็ ทำให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่ามันจะ ได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เปิดกล่องนะมันจะมีอยู่คนหนึ่งนะครับตรงนี้เขาจะให้ quest นะครับ เอ่อ quest เขาให้ quest ให้ไปบอกอลิซาเบธนะครับว่า แฟนของอลิซาเบธนะครับหรือว่าลูกเขานี่แหละ นะครับ บอกข่าวการตายของเขาของคนในครอบครัวเขา นะครับอลิซาเบธมันจะอยู่ตรง เอวาเนี่ยเยื้องๆไปทางทิศตะวันที่ไหนนะทิศทิศเหนือนิดนึง อันนี้ก็เก็บไม้ครับเก็บฟืน ก็วิ่ง เพื่อจะเจอไอตัว อะไรนะตัวไอหมาป่านะหมาป่า ก็ดู <coughs> รวบรวมไม้ได้สามแล้วนะครับเหลืออยู่ห้าภารกิจเอ้ยขออภัยฮะเหลืออยู่สองกอง ตัวนี้ มันดอทเก่งนะพวกมังกรอย่างเงี้ย ถ้าเจอก็ ถ้าเป็นสายยิงไกลน่าจะได้อยู่แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ยังไม่ไหวก็ หนีไปก่อนเนาะเสียเวลาเล่นกับมันเสียเวลา แต่มันได้ค่าประสบการณ์เยอะนะ ให้ค่าประสบการณ์เยอะมากเลยทั้ง อี เอ็กซ์ พี ทั้งของทั้งอะไรถ้าเราตีมันได้ แต่ ถ้าเราไม่รีบก็ได้กำจัดไม่ได้แต่มันจะดอทเก่งหน่อย ตัวเนี้ย นี่เราเจอแล้วตัวนี้แหละมันเป็นภารกิจ ปรมาจารย์แห่งการล่า แล้วก็จะกำจัดมัน ให้ครบ สามตัวมันก็จะ เราจะสามารถส่ง quest ได้นะครับ ทีนี้แล้วก็มากดดูภารกิจนะผมจะกดดูภารกิจว่ามันเหลืออะไรบ้างเหลือกี่ตัว อะไรเงี้ยฮะไม้เหลือกี่กองสัตว์ประหลาดเหลือกี่ตัวแล้วก็ดูแล้ว นับวิ่งไปดื่มเลือดก่อนเมื่อกี้สู้ไม่ไหว หยิบเจอกองไม้ก็หยิบ ถ้าวิ่งตามถนนนะมันจะไม่ค่อยเจอ ไอ้ พวกสัตว์เท่าไหร่นานๆเจอแต่ถ้าเราวิ่งในป่าจะเจอโอกาสเจอจะเยอะหน่อย วันนี้ก็เก็บ ภารกิจนะครับวิ่งทำภารกิจอันนี้จะเป็นเฉพาะภารกิจในเมืองเอวานเท่านั้นนะครับ เป็นภารกิจในเมืองเอวานเท่านั้นเพราะว่าถ้าถ้าเกิดผมเคลียร์เวลาผมเคลียร์ภารกิจในเมืองทั้งหมด ก็คือมันก็จะจบไปเลยแล้วก็จะไม่ต้องกลับมาทำภารกิจอะไรอีกมันก็ ทำทีเดียววิ่งทีเดียวจบไปเลยนะเป็นเมืองเมืองไปนะครับถ้าเป็นเมืองอื่นก็วิ่งไปเอา quest เมืองอื่นให้เสร็จ นะครับ ถ้าไม่เสร็จก็ให้มันเหลือที่ quest ที่มันยากๆเลยนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาเก็บที่หลังนะครับแต่ พื้นฐานส่วนตัวผมจะทำไปด้วยเลยนะครับ เพราะว่าต้นเกมนี่เงินเงินผมน้อยมากเลยนะนี่ขนาดเล่นนี่เงินยังแทบจะไม่ค่อยขึ้นเลยต้นเกม ไอ้ทองนะทองหกเจ็ดเป็นร้อยเองเห็นไหม แวะไปหามาทีนี้ไม่เอา อันนี้ ทำ quest origin เหมือนกัน ทีนี้ก็ไปอัพ status ครับก็ไปอัพตัวเนี่ยครับการเนี่ยครับ ปรับปรุงการสร้างโฟกัสนะครับ อัพให้เต็มเลย ควบคุมยังนะ ยังไม่ต้องทำนะครับปล่อยไปก่อนเพราะมันยังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ